โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ได้เปิดคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการค่ะ วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองประจวบ นายแพทย์ธนรักษ์ผลิผล ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ ห้า เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ ณ บริเวณคลินิกตรวจโรคทั่วไปพิเศษ ชั้น สาม อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายแพทย์สุภเลิกษ์เฮงคาวิทย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ สาธารณสุขอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ และคณะผู้บริหารโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ พร้อมแพทย์พยาบาลเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธี ทั้งนี้โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ได้มีนโยบายจัดบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ เพื่อต้องการลดความแออัด ตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้รับบริการได้อย่างครอบคลุมและเหมาะสม เพิ่มทางเลือกและโอกาสในการเข้าถึงบริการทางแพทย์ โดยแพทย์เฉพาะทางเวลานอกราชการสำหรับผู้รับบริการที่ไม่ใช่ผู้ป่วยฉุกเฉิน ดังนั้นได้จัดตั้งคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ ณ บริเวณอาคารผู้ป่วยนอกชั้น สาม โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ โดยเปิดให้บริการวันจันทร์และวันพุธ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และให้บริการเฉพาะ ห้า สาขาได้แก่ โสต สอ นาสิก จักษุ อายุรกรรมทั่วไป ศัลยกรรมกระดูกและข้อ อายุรกรรมทางสมอง ส่วนวันเสาร์และอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ให้บริการทางรังสีวิทยา เพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์ และสาธารณสุข ยกมาตรฐานการบริการของโรงพยาบาลรัฐด้านนายแพทย์จุมพลฟูเจริญ รองผู้อำนวยการด้านบริการปฐมภูมิทุติยภูมิ
ความไม่สะดวก
โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่าการเปิดคลินิกพิเศษบริการประชาชนในวันนี้
ก็สามารถเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะสามารถตรวจ นอกเวลาราชการได้
เพื่อต้องการให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ เพื่อลดความแออัดในเวลาราชการ ซึ่งคลินิกนี้จะแตกต่างกับคลินิกทั่วไปด้านนอกโรงพยาบาล เนื่องจากสามารถใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลได้ตามสิทธิ์ที่ผู้ป่วยมีทั่วไป เช่น สิทธิ์รักษาฟรี สิทธิประกันสังคม รวมไปถึงสิทธิ์อื่นๆที่มีผู้ป่วย มีจ่ายเพียงค่าบริการทางการแพทย์นอกเวลาราชการ เพียงคนละ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนค่ารักษาอื่นๆเบิกได้ตามสิทธิ์ทั่วไปปกติ
ก็มีหลายสาขานะครับ คือเริ่มต้นเฟสแรกเนี่ยเราก็จะเปิด สอง วันก่อนนะครับ ก็คือวันจันทร์กับวันพุธ นอกเวลาราชการนะครับ ตั้งแต่ สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ มี สอง วันนะครับ ก็มีหลายสาขาทั้งอายุรกรรม อายุรกรรมเฉพาะด้าน โรคไต อายุรกรรมประสาทนะครับ ศัลยกรรมกระดูกและข้อนะครับ แล้วก็ คลินิกหูหูคอจมูก แล้วก็คลินิกตานะครับ แล้วก็แผนกเอ็กซเรย์นะครับก็มีบริการหลายสาขานะครับ ท่านก็สามารถเข้าจองได้ใน เพจของโรงพยาบาลนะครับ คลินิกพิเศษเฉพาะทางก็มีรับจองทาง ทาง คอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคิวล้นก็อาจจะมี จองคิวในวันถัดไปนะครับได้นะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆก็อาจจะยังมีคิวไม่เยอะเท่าไหร่ก็น่าจะได้รับความสะดวกสบายพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ต้องท่านก็ต้องดูวันว่า คือวันนี้อาจจะมีแพทย์เฉพาะทางด้านนี้ออกนะครับ ก็มีมีตาม เปิดในเพจโรงพยาบาลได้เลยนะครับ